สำหรับโชคชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้ ก็ต้องบอกเลยเนาะว่าชีวิตของชาวสิงห์จะไม่ธรรมดา เพราะเป็นจังหวะที่ดวงดาวกำลังจะให้โชคกับคุณถึงสองชั้น นั่นก็คือดาวพุธค่ะที่จะโคจรเป็นทั้งเกษตราธิบดี และก็มหาอุดในคราวเดียวกัน นี่ถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดาวพุธจะช่วยปลดล็อกเส้นทางการเงินของคุณนะคะ นับว่าจะช่วยเปิดประตูรายได้ใหม่ๆให้ไหลเข้ามาแบบไม่ติดขัด ทั้งจากงานหลักงานเสริมการลงทุน รวมไปถึงโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการค้าขาย ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวสิงห์จึงไม่เพียงแค่มีโอกาสที่คุณจะได้เห็นเงินก้อนใหญ่ แต่คุณยังจะได้โชคจากเสน่ห์ในการเจรจา และนี่ก็คือสิ่งที่แม่หมอกำลังจะบอกนะคะ ว่าชาวสิงห์จะเฮงแบบสองชั้น ทั้งในเรื่องของการงานที่ดีขึ้น และก็รายได้การเงินที่จะเข้ามาพร้อมกับโชคดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ แม่หมอขอแรงใจขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ ก็อย่างที่แม่หมอบอกไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าสิ่งที่จะโดดเด่นหนุนดวงชะตาของชาวสิงห์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็ยังจะต้องไปโฟกัสกันที่ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการเงินและลาภะที่จะโคจรอยู่ในราศีกัน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะตรงนี้ก็นับว่าดาวพุธจะช่วยหนุนทำให้รายได้การเงินของชาวสิงห์จะมีความมั่นคงมากขึ้นอย่างชัดเจน บางท่านก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนนะคะ หรือว่ากำลังจะมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางพร้อมๆกัน บางคนก็กำลังจะได้จับเงินจากงานที่ต้องใช้ไหวพริบจากการเจรจาหรือความสามารถพิเศษและนอกจากนี้นะคะ ดาวพุธนั้นก็ยังจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภที่จะมีเข้าหาคุณบ่อยมากขึ้น ในวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ก็ปรากฏว่าดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณ สำหรับดาวศุกร์จะเป็นดวงดาวที่ย้ายเข้ามาช่วยเสริมนะคะ ในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม จากนี้ไปคนรอบข้างก็เริ่มที่จะหันมามองดูคุณด้วยความเอ็นดู และก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าดาวศุกร์นั้นจะย้ายเข้ามาพร้อมกับเรื่องของการงานภาระที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะ ทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ชาวสิงห์จะต้องเคลียร์จะต้องจัดการ แต่ในข้อดีก็คือนะคะปัญหายากปัญหาใหญ่แค่ไหน คุณจะแก้ไขได้นะคะ เพราะว่าคุณนั้นจะมี connection มีเพื่อน มีคนรอบตัวเข้ามาช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระการงานในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัว ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน แถมไปโคจรเข้าคู่กับดาวพุธ เอาล่ะนี่ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ถือว่าดวงดาวจะส่งผลดีเกี่ยวกับการแสวงหารายได้ โชคลาภ โอกาสใหญ่ๆที่จะทยอยเข้ามาสู่ตัวคุณ เรียกว่าชาวสิงห์จะได้ขึ้นแท่นคนดวงดียืนหนึ่งในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะ จังหวะนี้การเจรจาจะพารวย พูดจาอะไรก็จะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทอง บางท่านก็จะมีโชคลาภจากการใช้ปากนะคะ จากการเขียนจากการทำคอนเทนต์นะคะ จะเป็นช่วงที่หาเงินหาทรัพย์ได้มากได้เยอะเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ยังเป็นจังหวะที่คุณจะมีเครดิตในการเจรจาการที่จะไปขอสินเชื่อนะคะ จากธนาคารจากสถาบันใดๆนับว่ามีเกณฑ์จะผ่านอย่างที่หวังเอาไว้นะคะ และก็ในช่วงปลายเดือนนะคะ ชาวสิงห์ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนนั้นค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งก็จะเป็นภพสหัชชะ ก็ทำให้การติดต่อการเจรจาการเดินทางเพื่อนฝูงสังคมจะกลายเป็นแหล่งสร้างรายได้นะคะ ถือว่าเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด connection ที่มีจะกลายเป็นสะพานเชื่อมนะคะ ทำให้เจ้าชะตาจะได้รับโอกาสทางการงานและการเงินเข้ามา และจุดที่น่าสนใจก็คือนะคะ ในช่วงปลายเดือนนั้นค่ะดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธ จะโคจรเป็นปริวัติเกษตรซึ่งกันและกัน จะโคจรเป็นเกษตรสลับเรือน ก็ย่อมจะทำให้พลังงานของดาวทั้งสามดวงนี้ จะถ่ายโอนหมุนเวียนกันนะคะ ส่งผลให้ชาวสิงห์ คุณจะเกิดความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิต รายได้การเงินจะดีขึ้น รวมไปถึงการงานธุรกิจการค้าของคุณ ก็อยู่ในจุดที่จะรุ่งเรืองขยับขยายอาจจะมีความมั่นคงเติบใหญ่ในช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะ ดวงการงาน ก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ในที่สุดดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวสิงห์ก็ได้โคจรหลุดพ้นออกจากตำแหน่งวินาศแล้วนะคะ เมื่อดาวย้ายราศีก็ย่อมจะส่งผลที่ดีในเรื่องของการทำงานเข้ามา คนที่ตกงานว่างงานนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่ หรือถ้าหากธุรกิจการค้าการขายของคุณก่อนหน้านี้ มันดูซบเซา มันดูเงียบเหงา ก็นับว่าจะกลับมาดี จะมีลูกค้าเข้าหามากขึ้น แต่ขณะเดียวกันนะคะ ก็ปรากฏว่าดาวศุกร์นั้น จะถูกดาวเสาร์เล็งเข้ามาในฝั่งตรงกันข้ามเอาล่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้ชาวสิงห์นะคะ คุณมักจะมีงานเข้าอยู่ตลอด คนที่ทำงานประจำงานจะล้นมือ คนที่ทำธุรกิจก็จะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ เรียกว่างานจะเยอะ งานจะหนัก จะมีอะไรให้ต้องทำอยู่ตลอดเวลา แต่แม่หมอก็อยากให้ชาวสิงห์มองว่ามันเป็นโอกาสดีๆที่มีเข้ามานะคะและก็ดาวศุกร์นั้นก็คือดาวแห่งความงาม ความอ่อนโยนเสน่ห์ และตรงนี้ก็ทำให้ชาวสิงห์นะคะ ที่คุณขยัน คุณจะถูกมองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง มีสไตล์เฉพาะตัว งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือความรับผิดชอบใหม่ๆ อาจจะมีเข้ามามากขึ้น แต่คุณก็จะเอาอยู่สู้ไหวนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็หมายความว่าเพื่อนร่วมงานคนรู้จักหรือว่า connection ที่คุณมีจะมีบทบาทสำคัญนะคะในการช่วยงานนะคะหรือว่าอาจจะช่วยกันเปิดโอกาสทางอาชีพใหม่ๆให้เกิดกับคุณนะคะ ดวงการเงินก็สำหรับดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ในตอนนี้ก็เข้าไปโคจรอยู่ในจุดที่ดีที่สุดสูงที่สุดในรอบปีนี้ค่ะ เรียกว่าจะโคจรเป็นทั้งมหาอุดและเกษตราธิบดี ส่งผลทำให้ชาวสิงห์นะช่วงนี้ถ้าหากหยิบจับคิดทำสิ่งใด ก็จะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองเป็นรายได้ ถือว่านะคะเป็นโอกาสที่หลายคนกำลังจะได้ขยับขยาย จะมีช่องทางในการหาเงินมากขึ้นและก็ยังเป็นช่วงที่ดีนะคะในการติดต่อทำสัญญากู้ยืม การลงทุนใหญ่ๆช่วงนี้ก็นับว่าจะมีกำไรที่ดีเช่นกัน และดาวพุธนั้นก็เป็นดาวโชคลาภเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เมื่อโคจรเป็นมหาอุดแบบนี้ ก็แปลว่าชาวสิงห์คะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคใหญ่ จะได้เงินก้อนโต หรือจะสามารถหาเงินง่ายได้เงินเยอะมากขึ้นบางคนก็มีโอกาสจะถูกหวยจะถูกรางวัลใหญ่นะคะ และก็ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด กันยานะคะ ไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายนนั้น จะเป็นจังหวะที่ดวงการเงินพีคนะคะ เจ้าชะตาจะหาเงินได้เยอะ มีโอกาสที่เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามานะคะ บางคนก็จะได้เงินจากค่าตอบแทนพิเศษได้โบนัส หรือสามารถปิดการขายปิดดีลใหญ่ๆได้ในช่วงนี้ บางคนก็จะเป็นจังหวะที่คุณกำลังจะได้จัดการปัญหาหนี้สิน จะได้เคลียร์ยอดบัญชีนะคะ แล้วก็ทำให้การเงินสภาพคล่องของคุณจะดีขึ้น ส่วนแนวทางในการเสี่ยงโชคของชาวสิงห์นะคะในครึ่งเดือนหลังนี้ก็นับว่าจะเป็นเลขที่คุณมีความรู้สึกผูกพันนะคะเช่นเลขที่ตามมานานเลขที่เกี่ยวกับตัวเองอาจจะเป็นเลขโทรศัพท์เลขเอกสารสำคัญที่คุณจะต้องใช้งานอยู่เป็นประจำก็ได้นะคะ ดวงความรักสำหรับความรักของชาวสิงห์นั้นแม่หมอก็จะต้องบอกเนาะว่ากันยายนนี้มันจะมีทั้งรสหวานและก็รสขมเข้ามาพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ที่ทับลัคนาเกิดจะเป็นดวงดาวที่ช่วยเสริมเสน่ห์ในตัวคุณแบบสุดๆเลยทำให้หลายคนก็จะเป็นที่น่าสนใจจะเป็นที่หมายตาของผู้คนรอบข้างรอบตัวแต่ความขมของคุณนั้นก็ถือว่าจะมาจากดาวเสาร์ที่เพ่งเล็งลัคนาเกิดของคุณกลายเป็นว่าช่วงนี้ความรักของคุณจะถูกทดสอบหรืออาจจะมีความกดดันหนักๆใหญ่ๆเข้ามานะคะสำหรับคนที่ยังโสดค่ะคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจผ่านเพื่อนฝูงผ่านการเข้าสังคมการเดินทางหรือว่าเครือข่ายในการทำงานค่ะแต่ก็เพราะว่าดาวเสาร์ที่เล็งมาที่ดาวศุกร์นี่แหละมันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่เข้ามามันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะเรียกว่าจะต้องผ่านการพิสูจน์ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของระยะห่างนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเวลาหรือคุณอาจจะต้องไปเจอกับคนที่ดูจริงจังมากเกินไปจนคุณรู้สึกกดดันในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะคะในข้อดีก็คือคุณกับแฟนนั้นจะได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นและถ้าหากมีการที่ได้เปิดใจพูดคุยก็จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นจะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ก็ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์เจ้าเดิมนี่ล่ะค่ะจะทำให้หลายคู่มักจะมีความตึงเครียดนะคะจากคำพูดคำจาที่มันดูตรงหรือว่ารุนแรงเกินไปบางคู่นะคะความสัมพันธ์ของคุณจะถูกทดสอบนะคะด้วยเรื่องของความรับผิดชอบภาระการงานหรือว่าปัญหาทางเศรษฐกิจการเงินภายในครอบครัวก็ได้นะคะ ดวงสุขภาพครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะก็ถือว่าสุขภาพชาวสิงห์โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะหลายคนก็จะดูสดใสสดชื่นมากขึ้นจากพลังของดาวศุกร์ที่เข้ามาทับลัคนาแต่ดาวเสาร์เนี่ยนะคะจะเป็นดวงดาวที่ส่งผลเนาะในเรื่องของความตึงเครียดจนทำให้หลายคนก็มักจะมีอาการปวดเมื่อยเรื้อรังนะคะจะมีอาการตึงคอบ่าไหล่หรือมักจะมีความวิตกกังวลจะเครียดง่ายจะคิดเยอะบางคนงานก็จะเยอะนะคะจนทำให้คุณจะพักผ่อนไม่เพียงพอและนอกจากนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะหกล้มหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณเนาะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิมห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ